พรธรรมธรรมวิมลนะครับ ปัจจุบันอาจารย์เป็นผู้อำนวยการกลุ่มภูมิสถาปัตยกรรมอยู่ที่สำนักสถาปัตย์กรมศิลปากรนะครับ ก็จริงๆอาจารย์ก็จบภูมิสถาปัตย์ที่จุฬารุ่นที่ 5 พอจบมาแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ทำงานที่ออฟฟิศอาจารย์เดชาบุญคำ ESB นะครับ พอทำได้ 3 เดือนจบอาจารย์ก็มาอยู่ที่กรมศิลปากรเลย แล้วก็อยู่ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยนะครับหลังจากนั้นอาจารย์ทำงานมาได้ 10 ปีนะครับ ก็ได้ทุนของรัฐบาลฝรั่งเศสไปเรียนทางด้านปริญญาโทปริญญาเอกเกี่ยวกับการอนุรักษ์ แล้วก็ภูมิสถาปัตยกรรมที่ปารีสก็อาจารย์จบมาประมาณปี 2540 นะครับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยปารีส 8 แล้วก็กลับมาทำงานที่กรมศิลป์เหมือนเดิม หลังจากกลับมาก็มาสอนหนังสือด้วยนะครับ มาสอนที่จุฬาก็มีอาจารย์ก็เชิญไปเป็นอาจารย์พิเศษ ไปสอนที่ธรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีลาดกระบังก็มีเป็นบางครั้งบางคราวศิลปากรด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่งานที่วิชาที่อาจารย์สอนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับภูมิสถาปัตยกรรมกับการอนุรักษ์จริงๆก็ด้วยความกรุณาจากอาจารย์เดชาบุญคำเนาะก็อาจารย์ก็เพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นภาคีราชบัณฑิตนะครับ ที่ สาขาภูมิสถาปัตยกรรมนะครับราชบัณฑิตสถานครับอาจารย์แอต่อ
น้องๆก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วนะอาจารย์ชื่อวิภากรนะอาจารย์เป็นพี่รุ่น 9 ถ้าเป็น architect จะรุ่น 54 เรียน landscape เนี่ยมาแล้วก็ทำงานอยู่สักพักหนึ่งก็ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสเรียน เกี่ยวกับการอนุรักษ์ภูมิสถาปัตยกรรมที่โรงเรียนสถาปัตย์แห่งแวร์ซายแล้วก็อาจารย์ก็เรียนต่อปริญญาเอกที่นู่นเลยค่ะ แต่ว่าพอจบกลับมาเนี่ยก็มาทำงานถ้าน้องๆจะรู้จักก็อาจารย์มาช่วยพี่ปุ้ยอยู่ที่พีแลนด์ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันก็ทำงานออกแบบเป็นที่ปรึกษาออกแบบก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์ก็ไปสอนธรรมศาสตร์แล้วก็สอนเชียงใหม่สอนที่นี่รุ่นพี่ๆของคุณก็ควบคู่กันไปด้วยแล้วก็อดีตอีกอันหนึ่งก็คือเคยเป็นอดีตนายกสมาคมภูมิสถาปนิกแห่งประเทศไทย
เหมือนอาจารย์ รักงานประเภทนี้ตั้งแต่อาจารย์เรียนแล้วนะครับ คือที่มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าใจรักในเรื่องของมรดกวัฒนธรรม รักในเรื่องของประเพณี รักในเรื่องของศิลปะอะไรไทยๆที่เป็นของชาติ ก็เลยอยากที่จะมาอยู่ตรงนี้จะได้ทำงานกับตรงนี้ด้วย แล้วก็ได้สืบฐานสานต่อไปอะไรประมาณนี้แล้วก็อยากรู้คือสิ่งที่อยากมาทำงานนี้เพราะว่าอาจารย์คิดว่าการที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้เยอะตอนเราเรียนเนี่ยเรารู้แค่หลักการบางอย่าง แต่พอมาอยู่ในสายงานประเภทนี้เนี่ยเป็นการเรียนรู้อะไรที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าข้อมูลอะไรบางอย่างมันไม่เคยมีใครเขียนไม่เคยปรากฏมาก่อน มันจะรู้พร้อมกับพวกนักโบราณคดีและที่เขาแบบได้ความรู้ใหม่ๆอาจารย์ว่านี้มันเป็นสิ่งที่เติมเต็มสิ่งที่อาจารย์อยากรู้แล้วก็ได้รู้อยู่เรื่อยๆตลอดไป จนป่านนี้ยังรู้ยังมีการเรียนรู้ต่อ ยังไม่จบ
อาจารย์เนี่ย ถ้าเกิดจะพูดว่าทำไมถึงชอบพวกของแบบเชิงวัฒนธรรมเนี่ยจะบอกว่าตั้งแต่ตอนที่เด็กๆเลยอ่ะ เด็กๆอาจารย์เหมือนคนที่อยู่ในสองโลกอ่ะ โลกแรกก็คืออาจารย์ถูกส่งไปเรียนในโรงเรียนคริสต์อาจารย์จะแบบพบวัฒนธรรมฝรั่งแต่พอกลับมาบ้านเนี่ยบ้านอาจารย์เป็นแบบไทยมากอ่ะเวลาจะไปหาคุณย่าคุณปู่ต้องเดินคานเข่าหมอบกราบอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราแบบเหมือนกับคนอยู่ในสองวัฒนธรรมแล้วพออยู่ตรงนั้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เราน่าเรียนรู้มันเราไม่ได้มีแค่โลกเดียวคือไม่ได้มีความเป็นไทยแล้วเราก็ไม่ได้มีแค่ความเป็นฝรั่งเราก็เลยมีความรู้สึกชอบอะไรที่มันออกแนว culture นิดๆอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอมาเรียนอ่ะจำได้ว่าโปรเจกต์แรกที่มีความประทับใจในเรื่องเกี่ยวกับด้านอนุรักษ์หรือ culture นี่ก็คือตอนปี 3อ่ะได้รับโปรเจกต์ที่ไปทำงานออกแบบป้อมเพชรที่อยุธยา แล้วก็สนุกกับโปรเจกต์นั้นมากเลยแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มันลึกซึ้งลงไปเรื่อยๆแล้วก็มันเรียนรู้ได้ไม่รู้จบอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าชอบทำอันนี้เลยก็เลยเป็นเรื่องที่ไปเลือกทำวิทยานิพนธ์ที่มันเป็นแบบแนวนี้แล้วก็พอออกมาปุ๊บได้รับงานอยู่ในออฟฟิศที่ออกแบบพวกงานรีสอร์ทงานโรงแรมซึ่งยุคนั้นเนี่ยงานรีสอร์ทโรงแรมที่ขายได้ดีอ่ะก็คือเอา culture นำอาจารย์ก็ได้ออกแบบโรงแรมที่แบบว่าที่ได้ใช้พวกวัฒนธรรมอ่ะก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่มันลึกซึ้งมันเรียนรู้ได้ไม่รู้จบ ก็เลยชอบทางด้านนี้มาตลอด
ก็จริงๆแล้วงานอนุรักษ์นะครับมันเป็นแขนงหนึ่งนะครับของงานประเภทสถาปัตยกรรมดังนั้น landscape เนี่ยถ้าจะพูดถึงนะครับในชีวิตจริงนะครับหรือใน thesis จริงแล้วถ้าพูดถึงสเกลเนี่ยมันมีสเกลหลากหลายสเกลใหญ่สุดมันอาจจะไม่ใช่เป็นพื้นที่กว้างๆเลยมันอาจจะเป็นโครงข่ายของแหล่งมรดกวัฒนธรรมที่มันเป็นซีรีส์มันต่อเนื่องกันเป็นมีเส้นทางมีเครือข่ายโปรเจกต์ของเราอาจจะเป็นการอนุรักษ์เครือข่ายก็ได้นะครับอันนี้คือภาพใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นภูมิภาคงานประเภทนี้มันจะเป็นลักษณะของแผนแม่บทผังบริเวณผัง vision plan หรือต่างๆนะครับถัดลงมาก็คือเป็นสเกลของเมืองอย่างเมืองโบราณมีขอบเขตที่ชัดเจน คูน้ำคันดินมีลักษณะของเมืองที่ชัดเจนแล้วมันยังมีฟังก์ชันของการใช้สอยอยู่นะครับอันนี้มันก็เป็นอาจจะเป็น landscape conservation ในลักษณะของเมืองย่อยลงมานั้นเป็นย่านนะครับย่านตลาดเก่าย่านวัดย่านที่อยู่อาศัยย่านริมแม่น้ำอะไรต่างย่อลงมานั้นคือระดับพื้นที่เส้นพื้นที่ในวัง1ชิ้นในวัด1ชิ้นอะไรต่างเนี่ยสิ่งที่ได้จากการทำโปรเจกต์ประเภทนี้คือการที่ผสมผสานระหว่างเก่ากับใหม่โดยใช้ศาสตร์ภูมิสถาปัตย์เนี่ยเข้าไปจัดการยังไงว่าของเก่าก็ยังอยู่ได้ของใหม่ก็ยังใช้ในพื้นที่ตรงนั้นได้นะครับอันนี้คือหลักการที่มันอยู่ในทุกสเกล ของสิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับ
อาจารย์อยากจะให้มองอีกแง่มุมหนึ่งในเรื่องของไม่ใช่เชิงสเกลอะค่ะเชิงอนุรักษ์เนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเป็นงานที่ ทำแต่ของเก่าแล้วก็เก็บของเก่าเอาไว้อย่างเงี้ยมันจะมีงานที่ในเชิงของการเก็บรักษา สิ่งที่มีคุณค่าที่มันอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้ แล้วหรือว่า ดึงเอาสิ่งที่มีคุณค่าออกมาเป็น inspiration หรือว่าเอามาเป็นตัวจุดนำหรือจุดขายของโปรเจกต์ของเรา นี่ก็เป็นการคิดงานอีกประเภทหนึ่ง แต่อาจารย์บอกว่าจริงๆมันอยู่ในงานสมัยใหม่ก็ได้ ไม่จำเป็นแบบว่าเป็นงานอนุรักษ์เก่าต้องเก็บแต่ของเก่าอาทิเช่นนะอย่างงานโรงแรมถ้าเกิดเราเอาวัฒนธรรมมาเล่นหรืออะไรเงี้ยเราเอาของเก่าๆหรือเอาของที่มันมีจิตวิญญาณของโบราณมาเล่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะสร้างให้เกิดกิมมิคอะไรบางอย่างที่ทำให้งานเราน่าสนใจ หรือว่าแม้กระทั่งการเอาจิตวิญญาณของพื้นที่หรือเอามิติหรือว่าเอาเรื่องตำนานของพื้นถิ่นมาใช้มาทำพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในงานออกแบบของเรา
ก็สำหรับอาจารย์ สั้นๆแล้วกันนะครับคือ จุดแรกเลยนะครับอันที่หนึ่งนะครับคือต้องมีใจรักอันสองคือต้องมีองค์ความรู้คือจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์เนี่ยก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการประเมินว่าถ้าจะอนุรักษ์อนุรักษ์อะไรนะอนุรักษ์อย่างไร landscape จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์ยังไงบ้างแต่ว่าเนี้ยมันคือองค์ความรู้ที่ต้องมีเหมือนเป็นเครื่องมือคือใจรักอย่างเดียวแต่ไม่มีเครื่องมือมันก็ไปไม่ถึงแล้วการที่3ก็คือความตั้งใจในการทำแต่ว่าเป็นหลักทั่วๆไปเบื้องต้นที่น่าจะทำให้ไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จของคนที่ชอบเรื่องอนุรักษ์และก็ทำโปรเจกต์ประเภทนี้ได้
อาจารย์อยากเสริมอีกนิดนึงอะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติอีกอันคือเป็นครีเอทีฟแล้วก็เป็นคนช่างฝัน เพราะว่าเวลาเราทำงานอะมันจะมีคำหนึ่งควบคู่กันกับคืออนุรักษ์และพัฒนาเงี้ยในการพัฒนาจะพัฒนาเป็นแบบไหนมันก็จะต้องเป็นคนที่แบบว่าช่างฝันนิดๆว่าเฮ้ยทำยังไงแล้วทำให้ตรงนี้มันดีขึ้นหรือเอาตรงนี้เข้ามาเป็น inspire ของเราเพื่อให้งานของเรามีความน่าสนใจยังไงมีสิ่งที่มันทำให้เป็นตัวธีมหลักของเรื่องงานของเรามันจะแตกลูกออกไปในเชิงของศิลปะในเชิงของประเพณีในเชิงของ กายภาพที่เรากำลังจะออกแบบออกมาได้ยังไงอาจารย์ว่าอันนั้นก็เป็นอะไรที่จะต้องอาศัยครีเอทีฟของเขาด้วยอีกอันหนึ่งเหมือนกัน